ช่วงนี้กลับเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss ค่ะ มาดูตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายในช่วงภาคเช้าวันนี้ เปิดมาบวกแรงเลยทีเดียวนะคะ การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ต้องทำแบบไหนดี ช่วงนี้พูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอราค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ เรา long future ตามคุณนิพนธ์มา 3 สัปดาห์แล้วนะคะ เช้านี้ขึ้นแรงค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องปิดสถานะหรือยังคะ
ยังไม่มีสัญญาณนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าใครเล่นสั้นเนี่ยเมื่อเช้าเปิดมามันก็ต้องปิดไปนะครับแล้วรอหาจังหวะรอกลับอยู่แล้วนะครับ เราอย่าไปคาดว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะ มันขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับตอนนี้มันเป็น long อยู่มันยังไม่เป็น short นะครับถ้า short นี่ก็คือเล่นให้จบในวันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราพูดตามภาษาของ ทางเทคนิคนะครับว่าตราบใดถ้าเรายังไม่เห็นนะครับ เซตมันปิดต่ำกว่า 913.9 เนี่ยมันไม่มีสัญญาณที่จะเป็น open short นะฮะ ถ้าเป็น short ก็คือแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเปิดโดดมา short นะครับแล้วก็หาจังหวะปิดในวันนะครับ ยังเป็น long อยู่ในทุก time frame นะครับแล้วตอนนี้เข้าไป long ได้หรือยังนะครับก็เป็นย่อมาแล้วใช่ไหมครับก็ยังไม่มีสัญญาณที่บอกว่าให้เข้าไป long ตอนนี้นะครับ
ค่ะ ขอแนว
ให้ดูตอน 11:01 น.ก่อนนะครับแล้วถึงถ้า 11:01 น.เนี่ยไม่ต่ำกว่า 923.2 อันนั้นเป็นสัญญาณ long นะครับ
ค่ะ
ต้องทำตามสัญญาณนะครับ
ได้ค่ะ ก็ยังเรียก profit run อยู่นะคะ
แต่ยังรันอยู่ให้รันไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ผมว่าอีกไกลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะยังไม่มีสัญญาณของการ short นะคะ ใครที่ long กับเรามา 3 อาทิตย์ที่แล้วก็ยังคง let profit run ค่ะ ใครที่หาจังหวะ long ก็รอจังหวะของการย่อด้วยนะคะ ก็จะเป็นกลยุทธ์ในการย่อ long นั่นเองนะคะ มาที่ตลาดหุ้นกันค่ะ ตอนนี้ทรงตัวที่ระดับ 1,425.55 จุดนะคะ SET Index บวกขึ้นมา 9 จุดค่ะ จุดที่ขึ้นไปสูงสุดนะคะ ในวันนี้อยู่ที่ระดับ 1,428.86 จุดนะคะ บวกขึ้นไปในช่วงภาคเช้าเปิดตลาด 12 จุดค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดี ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเรานะคะ กับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ เราอยู่กับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุค่ะ คุณประกิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นวันนี้บวกแรงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
<laughs> คือจริงๆแล้วมันก็เป็นช่วงที่เราหยุดกันนะครับก็ช่วงวันหยุดยาวหยุดกันไปก็สมองเสียกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
กลับมาก็
พักผ่อนพักผ่อน
นะฮะกลับมาก็เรียกสติกันนะครับ
ค่ะ
คือช่วงที่เราหยุดกันเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็เป็นการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะครับ ก็โอเคคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 0.05% ต่อไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่าหลังการประชุมเนี่ยคุณมาริโอดากี้ประธาน ECB เนี่ย ท่านก็ได้ออกมาพูดออกมานะครับว่ามีโอกาสที่จะ ดำเนินนโยบายนะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่ออะไรก็เพื่อเนื่องจากว่ามีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศเกิดใหม่ แล้วก็มีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อในกลุ่มยูโรโซนที่มันยังต่ำกว่าเป้าหมายนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตลาดคาดหวังว่าอาจจะมีเรื่องของการขยายขนาด
ค่ะ
QE
อืม
นะครับในการประชุมเดือนธันวานะครับ เรื่องที่2เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของธนาคารกลางจีนนะครับประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอีก 0.25% รวมไปถึงการลด Reserve Requirement ลงมาอีก 0.5% ทั้ง2เรื่องเนี่ยมันก็เป็นแรงบวกทำให้ตลาดหุ้นในส่วนของต่างประเทศเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นในช่วงที่เราหยุดกันอย่างเช่นตลาดหุ้นสหรัฐคืนแรกเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ECB ก็ขึ้นมา 1.8% วันที่2เรื่องของจีนก็ขึ้นมาอีก
อืม
0.9% รวม2วันนี่ขึ้นโหดไปประมาณ 2.5 2.7% ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้วันนี้นะครับเราซึ่งได้
ค่ะ
sentiment เชิงบวกจากตรงนั้นมาเนี่ยวันนี้เราก็มาปรับเพิ่มขึ้นตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้ตั้งเป็นข้อสังเกตก็คือว่าผลจากการที่ทั้ง จีนดำเนินนโยบายทางด้านการเงินที่ค่อนข้างผ่อนคลายรวมไปถึงโอกาสของยุโรปที่จะดำเนินนโยบายผ่อนคลายตามเนี่ย มันส่งผลทำให้เกิด US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น
ค่ะ
US ดอลลาร์แข็งค่าช่วงที่เราหยุดกันเนี่ยก็ประมาณตกประมาณ 2.3% ได้ นะครับซึ่งมันก็สวนทางกับการอ่อนค่าของ สกุลยูโร
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นผลทำให้โอกาสในการที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันยากมากขึ้น
อืม
เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยแค่เอาแค่เรื่องที่บอกว่า ECB อาจจะมีการออกนโยบายเพิ่มเติมจีนมีการลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ย US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทันทีถ้าเฟดยังขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย US ดอลลาร์มันจะยิ่งแข็งขึ้นไปอีก
อืม
มันก็จะเป็นผลเสียต่อเรื่องของธุรกิจส่งออกของสหรัฐนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเฟดก็คงกังวลนะครับแล้วก็คิดว่าคงไม่รีบร้อนขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นการประชุมของ
ค่ะ
FOMC ในวันพุธวันพฤหัสนี้ไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วพอไม่ขึ้นธันวาคมนี่โอกาสขึ้นมันยิ่งน้อยลงไปอีก
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรียกได้ว่า long weekend แล้วมันเข้าสู่ที่หน้าหนาวมีทั้งคริสต์มาสอะไรพวกนี้ผมว่าเฟดไม่น่าจะดำเนินนโยบายอะไรในช่วงนั้นนะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยบรรยากาศมันเลยผ่อนคลายถ้าเกิดเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยเราโอกาสที่จะเห็น
ค่ะ
fund flow ไหลกลับเข้ามายังพวก emerging market รวมไปถึงสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกมันก็จะมีสูงนะครับก็คิดว่ามีโอกาสที่ flow จะไหลเข้ามาระลอก2ตอนต้นเดือนตุลาคมเนี่ยระลอกแรกแล้ว
ค่ะ ระลอกแรกแล้ว
ระลอก2เนี่ยอาจจะเข้ามา
ค่ะ
จากกรณีที่เฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ย
ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ทางยุโรปอาจจะมี
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหุ้นไทยก็มีโอกาสไปได้ต่อนะครับ
ค่ะ ไปได้ต่อเอาเฉพาะปีนี้ก่อนมองว่าไปได้ต่อขนาดไหนคะ
คือปีนี้อาจจะไม่ได้แรงมากเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของกำไรบริษัทจดทะเบียนที่ไม่ค่อยดีในปีนี้
ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยมันก็มีเรื่องของสผ.ที่โดนถ่วงออกมานะครับก็ประกาศผลขาดทุนออกมาประมาณ 4.6 หมื่นล้านบาทได้ตรงนี้ก็กระทบเต็มๆกับปตท.แต่ทั้งนี้เนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยตลาดก็ซึมซับข่าวไปเยอะแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากำไรของตลาดมันหายไปพอสมควรเพราะกำไรตลาดหายไปพอสมควร
ค่ะ
PE ปีนี้มันจะแพงแล้วเราต้องยอมรับก่อนว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยกลุ่มธนาคารกลุ่มพลังงานมันลงมาโดยตลอดแต่ตลาดสามารถยืนในระดับที่ PE แพงได้เพราะนั้นเนี่ยตลาดที่ยังยืนอยู่ในระดับ
ค่ะ
PE 16 15-16 เท่าเนี่ยแปลว่าพวกกลุ่มกลางกลุ่มเล็กเนี่ยมันต้องเทรดกันพรีเมียมมากๆนะครับผมก็คิดว่า โอกาสที่จะไปต่อเนี่ยมันมีแต่ว่ามันจะไปได้ช้ามากขึ้นเพราะว่ากลุ่มใหญ่มันยังไม่มาในขณะที่กลุ่มกลางกลุ่มเล็กค่อนข้างแพงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อน่าจะต้องมาด้วยกลุ่มใหญ่แต่มันจะทำให้ตลาดค่อยๆขึ้นนะครับก็คิดว่าเป็นไปได้คือเราคงอาจจะตันกันแถว
ค่ะ
1,460 ถึง 1,470 จุดขึ้นไปแถวๆนั้นเนี่ยก็อาจจะได้นำต้องขายทางกำไรก่อนนะครับแล้วก็ไปลุ้นปีหน้า
ค่ะ กลยุทธ์ ค่ะ
ปีนี้เนี่ย EPS อาจจะไม่ดีแต่ปีหน้า EPS มันไม่ต้องถูกปรับลดอะไรเนี่ยก็แปลว่า EPS growth ปีหน้ามันจะโตโดดเด่นมากนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็เน้นไปที่หุ้นใหญ่นะครับคือตอนนี้
ค่ะ
PE ตลาดมันกำลังจะแพงมากๆเพราะว่า earning ปีนี้มันแย่นะครับ
ค่ะ อืม
เราก็เน้นไปที่พวก PE ถูกๆโดยเฉพาะพวก PE ต่ำ10
เช่น
เท่าโดยเฉพาะพวกกลุ่มธนาคารพาณิชย์ผมคิดว่าเราต้องมองกันได้แล้วนะครับ
อืม ตัวไหนคะ
ถ้าปีหน้าเศรษฐกิจดีเราก็กลุ่มธนาคารก็น่าจะมาเราก็มองตัว โรงพยาบาลขออภัยธนาคารกรุงเทพแล้วก็ตัวธนาชาตินะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับ
ค่ะ BBL TCAP ค่ะก็มี BBL กับตัว TCAP
ใช่
นะคะส่วนปตท.สผ.กำหนดกลยุทธ์ให้นิดนึงนะคะมีงบขาดทุนขนาดหนักเลยค่ะ
คือปตท.สผ.จริงแล้วมันน่าเก็บเพียงแต่ว่าตอนนี้ book value เนี่ยมันก็ลงมาเหลือ90กว่าบาทนะครับเทรดกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าต่ำ
ค่ะ
book เพียงแต่ว่าอยากให้รอมากกว่านี้นิดนึงนะครับถ้าลงมาแถวๆสัก67บาท50หรือ65เนี่ยค่อยน่าเก็บนะครับแต่ถ้าตรงนี้ผมก็ยังเสียวๆอยู่ยังไม่กล้าเก็บเท่าไหร่สำหรับสผ.
อืม ค่ะเพราะ งบที่ประกาศออกมาจะทำให้มีการปรับประมาณการราคาลงไหมคะ
คิดว่าปรับประมาณการเป้าหมายในปีหน้าเนี่ยคงไม่ได้ปรับลงแต่ว่าประมาณการกำไรปีนี้โดนแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเลขขาดทุนที่ออกมาเนี่ยมันเกินกว่าที่นักวิเคราะห์ในตลาดคาดไว้เยอะนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอก่อนนะคะยังคนที่ติดอยู่ต้องทำยังไงคะ
ใช่ ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นแค่
ค่ะ
one time loss นะครับแล้วก็ผลประกอบการของสผ.มันจะค่อยๆดีขึ้นอยู่แล้วนะครับก็คิดว่ายังสามารถถือต่อไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มอื่นๆล่ะคะนอกจากกลุ่มของธนาคารพาณิชย์
คือจริงๆแล้วกลุ่มที่ PE ต่ำกว่าตลาดเนี่ยก็มีธนาคารพลังงานอสังหา
ค่ะ อสังหาค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตอนนี้ผมโฟกัสไปที่ธนาคารก่อน
ค่ะ
ธนาคารเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาที่พลังงาน
ค่ะ
สักพักหนึ่งเนี่ยแล้วพอสิ้นการประกาศงบไตรมาส 3เสร็จเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสกันที่อสังหา
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเอาธนาคารนะครับธนาคารซึ่งตัวที่เมื่อกี้เราได้พูดไปตัวที่ชอบก็มีตัว BBL นะครับ BBL
ขออนุญาตขอแนวรับแนวต้านราคาที่เหมาะสมด้วยค่ะ BBL
คือ BBL เนี่ยนะครับมูลค่าพื้นฐานเราวางไว้อยู่ที่ระดับประมาณ190 บาท
โอเค
นะครับวันนี้เปิดโดดนะครับก็คิดว่าย่อลงมาเนี่ยก็สามารถเก็บได้คงไม่ได้ต่ำกว่า170หรือ171 บาทแล้วนะครับก็เก็บสะสมได้นะครับ
ค่ะ TCAP นะคะ
สำหรับตัว TCAP เนี่ยที่ชอบก็เพราะว่าเขาก็มีการบริหารจัดการสินทรัพย์ของเขาได้ค่อนข้างดีนะครับอะไรที่เป็นหนี้เสียก็ตัดทิ้งไปนะครับแล้วก็มีการปรับส่วนปรับสัดส่วน
ค่ะ
ตัวพอร์ตสินเชื่อได้อย่างดีค่อนข้างดีแล้วนะครับก็มูลค่าพื้นฐานนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
TCAP เนี่ยเราวางไว้อยู่ที่ประมาณ37บาท50 ตังค์นะครับก็ยังมีอัพไซด์อยู่พอสมควรก็ซื้อสะสมได้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนพลังงานตัวไหนน่าสะสมคะ
พลังงานที่น่าสะสมแน่นอนก็ปตท.กับปตท.สผ.คือชอบแต่ตอนนี้มันอาจจะยังต้องรอ ผลกระทบตลาดนิดนึงแต่คิดว่าจะเริ่มเก็บก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยผมเชื่อว่าน้ำมันเนี่ยมันจะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้ในวัน2วันนี้นะครับ
ค่ะ ขอแนวรับปตท.กับปตท.สผ.ค่ะ
ปตท.นะครับปตท.อาจจะรออ่อนตัวลงมาหน่อยนะครับอย่างเช่นก็จะรอที่บริเวณ bottom ของวันนี้ก็ได้นะครับสัก270 270ถึง272 บาทนะครับ
สผ.ค่ะราคาอยู่ที่ 72.75 บาทค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อน
ตัวของ PTTEP ก็วันนี้ไม่ได้ลงนะคะ
ไม่ได้ลงเลยนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่อยากให้รอนะครับสผ.อยากให้รอสัก67บาท50 65 บาทก่อนนะครับ
ค่ะรอก่อนนะคะกลุ่มบ้านล่ะคะอสังหาริมทรัพย์ถ้าดูจากตัว
คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอยากจะให้รอประกาศผลประกอบการก่อนนะครับหลายตัวผลประกอบการงวดไตรมาส
พื้นฐาน ค่ะ
3จะออกมาไม่ค่อยดีตัวที่จะดีอาจจะมี LPN นะครับมีตัวสิริแต่ถ้าอย่างพฤกษาศุภาลัยเนี่ยยังค่อนข้างเสียวๆแต่ถามว่าถ้าจะซื้อสะสมเราไม่สนใจงบไตรมาส
ค่ะ
3ได้ไหมได้นะครับเพราะมันจะไปเริ่มดีไตรมาส 4แล้วก็ดีมากๆในปีหน้านะครับ
ตัวไหนที่เป็น top pick คะ
คือถ้าถามว่าชอบสุดก็ต้องเป็นพฤกษาแต่ผมก็อยากรอให้งบออกก่อนนะครับ
PS นะคะ ค่ะ PS ราคาก็ย่ำอยู่ที่ประมาณ20 ปลายๆนี่แหละค่ะ
ครับครับ
ต้องยังไงคะรองบออกแล้วค่อยซื้อ
ก็ลองงบออกก่อนนะครับแล้วก็แนวรับก็อาจจะประมาณสัก28บาท25หรือ28บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ยังมีกลุ่มไหนที่น่าสะสมอีกไหมคะ
ก็กันกุลนะผมชอบนะครับกันกุลก็เก่งเรื่องของ งานโซล่าฟาร์ม600 เมกนะครับงานในส่วนของหน่วยงานราชการแล้วก็สหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็น่าจะเริ่มมีความชัดเจนแล้วก็ประกาศนะครับว่าใครจะได้โควต้าเท่าไหร่เนี่ยก็น่าจะประมาณกลางเดือนธันวานะครับก็ยังเป็นหุ้นที่สามารถซื้อสะสมได้สำหรับตัวกันกุลนะครับ
มีราคาที่เหมาะสมแนวรับยังไงบ้างคะ
คือในส่วนของกสิกรเราเนี่ยเราก็วางราคาที่เหมาะสมอาจจะประมาณแถวๆ26 บาทถ้าเราไปดู consensus เนี่ยเขาวางเกิน30 บาทกันหมดนะครับผมก็เลยคิดว่า
ค่ะ
upside มันยังพอมีอยู่อีกพอสมควรก็ซื้อนะครับ
ค่ะต้อง stop loss ไหมคะ
ตอนนี้คิดว่ามันคงไม่ได้ลงนะคงขึ้นเรื่อยๆมากกว่านะครับสำหรับตัวกันกุล
ไม่ต้อง ค่ะ หุ้นสายการบินกับหุ้น AOT เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสนามบินยังชื่นชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับยังเป็นหุ้นที่สามารถซื้อสะสมได้นะครับ
ค่ะสายการบินล่ะคะ4ตัวค่ะ
BA ยังเป็นหุ้น top pick ของเรานะครับก็เก็งผลประกอบการด้วยแล้วก็หุ้น AAV ก็สามารถซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
BA มีแนวรับเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วตรงนี้ซื้อได้เลยนะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ลุ้นขึ้น test ทดสอบ20บาท80 21บาท40นะครับ
ค่ะ AAV ค่ะ 4 บาท 74 สตางค์นะคะราคาหน้ากระดาน
AAV ซื้อได้เลยนะครับกำลังไล่เลยนะครับว่าน่าจะขึ้นไป
ค่ะ
test 4บาท80 4บาท85นะครับ
นกค่ะแล้วก็ไทยด้วยค่ะ
สองตัวนี้อาจจะละไว้ในฐานที่เข้าใจไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ กลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมค้าปลีก
ก็เราก็มี2ตัวที่เป็น top pick นะครับมี CENTEL กับเอราวัณนะครับ
ขอแนวรับแนวต้านค่ะ
ก็ upside ก็ สูงประมาณ 18% ทั้งคู่นะครับ CENTEL ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับลุ้นทดสอบนะครับ41 บาทแล้วก็41บาท50 ส่วนเอราวัณนะครับก็ซื้อสะสมได้เช่นเดียวกันนะครับราคาอ่อนตัวลงมาอยู่แต่คิดว่าก็น่าจะไปทดสอบสัก4บาท20
ค่ะ
4บาท30ได้นะครับ
ค่ะหุ้นในดวงใจของปีนี้มีไหมคะ
หุ้นในดวงใจของปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยชื่นชอบพวกกลุ่มท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าช่วงที่เหลือของปีเท่าปีนี้ก็ต้องช่วงที่เหลือของปีนะครับก็เอราวัณนะครับก็ถือว่าค่อนข้างถูกแล้วก็เซ็นเทลนะครับ
ตัวไหนคะ เอราวัณ ค่ะตัวเอราวัณก็ไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่แล้วก็
PE มันแพงแล้วก็ผลประกอบการไม่นิ่งนะครับเจอแต่เรื่องนะครับแต่ผมคิดว่าในช่วงที่เหลือของปีน่าจะสงบแล้วและตลาดก็น่าจะเริ่มหันกลับมามองนะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนภาพของฟันโฟประเมินในช่วงที่เหลือของปีนี้ยังไงบ้างคะ
เชื่อว่าน่าจะยังมีโอกาสไหลเข้ามาได้อีกนะครับในช่วงที่เหลือของเดือนนะครับแล้วก็เดือนหน้าก็น่าจะยังขับเคลื่อนได้นะครับก็คิดว่าเราจะเริ่มได้เห็นกระแสเงินทุนไหลกลับเข้ามาระลอก2นะครับตลาดก็น่าจะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ กำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับเดือนนี้ให้ด้วยค่ะ
สำหรับเดือนนี้ผมคิดว่าก็อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปครับเน้นหุ้น PE ต่ำกว่าตลาด
ค่ะ
นะครับก็เน้นกลุ่มแบงก์ก่อนนะครับ BBL กับ
แบงค์
TCAP นะครับ
ค่ะ ในช่วงปีหน้าเรามีโอกาสเห็นหุ้นไทยทำ new high ไหมคะ
ผมคิดว่าปีนี้ 1,460 ปีหน้าก็น่าจะเกิน 1,500 แล้วก็อาจจะไป
ค่ะ
1,550 หรือมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ปีนี้ขอดูสักประมาณ 1,460 1,470 ก่อนนะครับ
ก็คือถ้าขึ้นไปก็เป็นจังหวะของการขายนะคะ
ตอนนี้อยากขายก่อนถ้าขึ้นนะ
ค่ะ
ถ้าขึ้น 1,470 ผมว่าขึ้นมาก็อาจจะขายทำกำไรก่อนเพราะว่าตอนลงมา 1,250 เราแนะนำให้เก็บแล้วถูกไหมครับถ้าขึ้นไปถึง
ค่ะ
1,470 ผมก็ขายนะครับ
เราผ่านจุดต่ำสุดของปีนี้ไปหรือยังคะ
ปีนี้น่าจะต่ำสุดไปแล้วเราคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับว่าคงไม่ได้กลับไป 1,300 อีกแล้ว นะครับ
กลุ่มอสังหาริมทรัพย์กับมาตรการกระตุ้นนี่จริงๆแล้วน่าจะเห็นผลไหมคะ
ผลพลอยได้ผลมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องรอนะครับซึ่งผลมันน่าจะเกิดขึ้นในไตรมาส
ค่ะ
4 ปีนี้แล้วก็ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ปีหน้านะครับ
ค่ะกลุ่มของพลังงานทดแทนล่ะคะคุณประกิต
กันกุล
ตัวเดียว
เดมโก้ก็ถือว่าเป็น2ตัวเด่นนะครับโดยเฉพาะส่วนของกันกุลเนี่ยมันก็มีทั้งธุรกิจโรงไฟฟ้าของตัวเองนะครับแล้วก็รับก่อสร้างนะครับเพราะนั้นก็ได้งานทั้งสองก็มันก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองส่วนนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเด่นที่สุดในตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะในช่วงภาคเช้าวันนี้เรายังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปต่อกันอีกนะคะ 1,450 1,470 ในเดือนนี้หรือว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็เป็นจังหวะของการขายเพราะว่าเราแนะนำให้ซื้อกันมาตั้งแต่ 1,350 แล้วนะคะหุ้นเด่นแนะนำกันไปหลากหลายตัวค่ะที่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้จากท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณประกิตสิริวัฒนเขตค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตาม Super Trader กันค่ะ